ฟันเม็ดเดียว ผู้ใดมักเมื่อยมักแลนนะคะสายเมื่อยสายแลนห้ามพลาดนะคะ ล่างงวดนี้ ฟันเม็ดเดียว ตัวเด่นนะคะไผจะไปเมื่อยไปแลนเม็ดเดียวในงวดนี้คือเลข สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาอยู่กับเซียนซองเนาะคุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอกันช่วงเวลาบ่ายๆค่ะ เป็นบ่ายวันอังคารเนาะวันอังคารที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มื้อนี้มาพอกันเป็นคลิปที่สามแล้วดิคุณพ่อคุณแม่ หลังจากที่เมื่อเช้านี้นะคะเซียนซองได้ลงไปแล้วสองแนวทางที่ดีที่เด็ดของเฮาเนาะว่าสิเป็นแนวทางนะคะ อ่า เสี่ยใหญ่หมื่นล้านนะคะ หรือว่าปูลึกลับมากๆค่ะละเออมือนี้นะคะ ปูปล่อยเลขสามโตมา บอกได้เลยว่าเลขสามโตของปูนี่น่าจับตามองมากๆ เพราะอะไรติบอกเพราะว่าเคยสามโตแตกมาแล้วคุณพ่อคุณแม่ จังใดก็ฝากเขาไปเบิ่งเขาไปฟังเนาะว่าปูจะเว่าว่าจังใดนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะอ่าบ่แม่นเมื่อกี้ดอก ประมาณเที่ยงๆนะเซียนซองลงคลิปนะคะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยของผู้เฒ่านำโชคนะคะ บ่ฟ้าวตามบ่ได้คุณพ่อคุณแม่บ้า สมกับพ่อว่าพ่อ ปีนี้เป็นปีของพ่ออีหลีนะคะ สมกับว่าดวงดีดวงเฮงอีหลีนะคะ เมื่อวานนี่พา เอฟ ซี นะคะ โชคมาเลขเล่าคักแน่นะคะห้าศูนย์เขาแล้วยังบ่พอคุณพ่อคุณแม่ แตกทั้งสามโตพุนนะป้าดเพราะฉะนั้นนะคะ จับตามองเลขรัฐบาลไทยให้ดีๆพ่อว่าช่วงนี้ล่ะ เป็นช่วงดวงกำลังมาแห้งว่าสั่นอะบ่แน่เลขรัฐบาลไทยพ่ออาจจะสามโตแตกก็ได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ ฝากเขาไปเบิ่งเขาไปพิจารณาน้ำแน่เนาะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ไม่แพ้กันค่ะ เอฟ ซี นะคะ เป็นในส่วนแนวทางนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ แนวทางนี้เป็นแนวทางของหลวงพี่ปริศนา มาแล้วได้มาแล้วดิบาทที่นี่นะคะสำหรับแนวทางของหลวงพี่ปริศนานะคะสำหรับหลวงพี่ปริศนานี่เนาะเปิดโตงวดแรกนะคะงวดที่ผ่านมาหนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา เอ่อของหลวงพี่นี่เพิ่นจะมีแนวทางสองแนวทางเนาะก็คือบนอย่างเดียวล่างอย่างเดียวนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมา บนอย่างเดียวเขาคุณบอกคุณแม่เข้าเลขบนไปที่ สี่ หนึ่งตรงๆนะคะ แต่ว่าสูตรล่างนะคะมันหลุดไปก็บ่เป็นหยังนะคะตัวเลขมีเขาไม่หลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเอางวดใหม่มาลุ้นงวดใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองจะขอนำเสนอในส่วนแนวทางล่างอย่างเดียวของหลวงพี่ปริศนาก่อนเนาะเดี๋ยวสำหรับแนวทางบนนะคะ เดี๋ยวเฮาค่อยไป เบิ่งกันอีกนะคะมือหน้านะคะมือนี้ได้ล่างมาแล้วก็เลยฝากออกมานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งได้พิจารณาเนาะเซียนซองเบิ่งตัวเลขแล้ว เป็นตะคืออยู่ที่คุณพ่อคุณแม่สำหรับแนวทางล่างของหลวงพี่ปริศนาในงวดนี้เอาจังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังเนาะฝาก เอฟ ซี นะคะเขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันนำแน่นะคะเป็นการให้กำลังอกกำลังใจกันเนาะบ่ว่าสิให้กำลังใจเซียนส่อง ให้กำลังใจทางช่องนะคะหรือว่าให้กำลังใจเซียนต่างๆนะคะหรือว่าผู้ที่เพิ่นเอาแนวทางมาแบ่งปันเฮานี่ละแค่กดไลค์กดแชร์บ่มีค่าใส่ใจหยังดอกคุณพ่อคุณแม่อ่าซอยๆกันเนาะ แนวทางของหลวงพี่ปริศนานะคะ เอฟ ซี กะบอกให้เซียนส่องฟ้าวตามนะคะแต่ว่ากะฟ้าวปันไดเซียนส่องตามตลอดนะคะแต่ว่าหลวงพี่เพิ่นของตาปล่อยออกมาเนาะของตาใดแนวทางเพิ่นมาเฮากะถือว่า ปล่อยมาไวอยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่เนาะมื้อนี้ก็เพิ่งวันที่หกเองนะคะก็ถือว่าเป็นต่องวดต้นงวดอยู่ก็ว่าได้นะคะน่าจับตามองมากๆแล้วแนวทางของหลวงพี่ปริศนานี้นะคะ ฟันเม็ดเดียว มักผู้ใดมักเมื่อยมักแลนนะคะสายเมื่อยสายแลนห้ามพลาดนะคะโตวิ่งโตลูดโตเด่นเนี่ยเพิ่นจะฟันเม็ดเดียวบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็จับคู่มาให้น้อยๆหนึ่งเออสามถึงสี่หางแล้วแต่งวดนะคะถือว่าไม่ธรรมดานะคะแล้วก็ที่สำคัญนี่โค้งสุดท้ายห้ามพลาดสำหรับโตเน้นหนักงวดเมื่อกี้เพิ่นเน้นตัวใดก็ออกตัวนั่นอีหลีคุณพ่อคุณแม่เอาถ้าเอาชุดเต็มไปเบิ่งก่อนแล้วกันเนาะสำหรับแนวทางของหลวงพี่ปริศนาในส่วนล่างอย่างเดียวนะคะประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ล่างงวดนี้ ฟันเม็ดเดียวตัวเด่นนะคะไผจะไปเมื่อยไปแลนเม็ดเดียวในงวดนี้คือเลข หกค่ะคุณพ่อคุณแม่ หลวงพี่ฟันล่างอย่างเดียวไปที่เลขหกเนาะ จับคู่มาให้นะคะ สองหางแขนแขนอ่าอันนี้คือสองหางเด่นนะคะเจนซองบอกแล้วว่าหลวงพี่จับมาให้หน่อยคักหน่อยแน่นะคะจับมากก็มีสามหกนะคะแล้วก็ศูนย์หกนะคะแล้วก็มีเลขระว่างแน่นะคะหารัฐบาลไทยมันเบิ่นในงวดนี้นะคะ กันเบิ้ลระวังเบิ้ลไปที่หกหกค่ะคุณพ่อคุณแม่ ถือว่ามีเลขจับคู่มาให้เฮาแค่สามหางแขนแขนเท่านั้นปุ้ยโผดโผโมกแต่ง ให้ซ้ำนี่ยังบ่พอนะคะเซียนส่องบอกแล้วว่าโค้งสุดท้ายนะคะหลวงพี่ปริศนานะคะเพิ่นจะมาเน้นให้อีกเทื่อนึงเนาะว่าในสามหางนี้นะคะควรจะเน้นหนักตัวใดสิฟันเม็ดเดียวไปที่เลขใดโปรดติดตามชมตอนต่อไปนะคะเมื่อใดที่หลวงพี่เพิ่นปล่อยมาเซียนส่องก็จะฟ้าวออกมานำเสนอเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะตอนนี้เอาชุดเต็มไปก่อนนะคะชุดเต็มแล้วบนนี้เซียนส่องแม่นจ้าชุดเต็มของหลวงพี่ปริศนาแล้วมีซ้ำนี่ละจ้าเซียนส่องพยายามเขียนตัวเลขให้ใหญ่ๆว่าสิมันเต็มหน้ากระดาษกะบ่เต็มเออมันน้อยโพดหน้าตัวเลขค่ะนะ มักบอกคุณพ่อคุณแม่ ถึกอกถึกใจบ่สำหรับตัวเลขของหลวงพี่ปริศนาคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่เนาะชอบไหมสำหรับในงวดนี้หรือว่าชอบในการปล่อยแนวทางของหลวงพี่บ่นะคะกะคอมเมนต์มาเนาะหาหลวงพี่เพิ่นมาอ่านคอมเมนต์นะคะให้กำลังใจเพิ่นมาเห็นคนเอ่อให้กำลังใจก็สิได้รู้สึกดีสิได้มีแฮงคำนวณนะคะมาฝากมาตอนเฮาอีกเรื่อยๆเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ นี่โอ้ยเซียนส่องมักนำอยู่นะคะงวดนี้นะคะล่างเป็นตามาของหลวงพี่อยู่แต่ว่าหนูก็บ่แน่ใจว่าสิมาล่างหรือมาบนแต่ว่าตัวเลขที่หลวงพี่ปริศนานี่จับมาให้นี่หนูมักอยู่แล้วมีโตมักอยู่หนึ่งโตนะคะมีโตที่หนูมักอยู่หนึ่งโตอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะเพราะฉะนั้นส่วนโตหนูเองนะคะหนูมีโตมักหนูสิติดทั้งล่างทั้งบนไว้เพราะว่าหยังติ หนูกันเพื่อกันพลาดหามันออกปุ๊บนี่ให้หนูได้เงินโหลดนะคะบ่แม่นว่าสิมา สมมติมันลอยไปออกบนเนาะคุณพ่อคุณแม่โอ้ยซื้อตะล่างปฏิว่าอีกบ่ให้เป็นจังซั่นนะคะหนูลงทุนในทุกๆเทื่อหนูจะต้องทั้งตรงทั้งกลับนะคะแล้วก็บนแล้วก็ล่างนะคะกันไว้เออถ้ามากก็สิได้ว้ายเฮโหลดรับทรัพย์โหลดนะคะโมเมนต์สิมาโออาวที่หลังแบบนั้นอันนี้คือพูดให้ฟังนะคะส่วนตัวหนูหนูจะเฮ็ดจังซั่นนะคะนะอย่าไปมั่นใจอีหยังหลายเกินไปคุณพ่อคุณแม่นะคะอีหยังก็เกิดขึ้นได้เนาะมันบ่มีไผฮู้ได้แท้นะคะว่าเลขสิออกหยังนะคะตอนนี้นะคะทุกๆเซียนหรือทุกๆแนวทางที่เซียนส่องนำมาเสนอเนี่ยเพิ่นก็เฮ็ดตามสูตรนะคะก็คือเป็นการทำตามสูตรออกมาแล้วนะคะมันมีความน่าจะเป็นในตัวนี้นะคะเพิ่นก็เลยปล่อยออกมาตอนนี้เลขทุกๆตัวนะคะสามารถออกได้หมดทุกตัวเลยนะคะตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ฮอดเก้าเก้านี่ตอนนี้เปอร์เซ็นต์คือเท่าๆกันหมดเลยนะคะบ่มีตัวใด มีเปอร์เซ็นต์หลายกว่านะคะก็คือไปลุ้นกันนะคะสิบหกสิงหาหลังสี่โมงแลงจังสิบอกได้ว่าตัวใดมันสิมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หั่นน่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาชัดเจนแล้วสำหรับแนวทางตัวเลขบาทที่นี่เวลายังพอเหลือขออนุญาตนะคะให้หนูได้พรีเซนต์นะคะสิ่งดีๆแนะนำความสวยความงามให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะคะคลิปนี้นะคะเอาตัวเลขให้เบิ่งไปก่อนนะคะบ่อยากสิไปขันเนาะเพราะว่าก็มีหลายๆคลิปที่หนูเอาอ่าแนะนำความสวยความงามก่อนก็มีผู้บ่พอใจแน่นะคะว่าเป็นหยังจังบ่โซ่ตัวเลขก่อนเออเป็นหยังคือขายแต่ของแท้เออสิมาเบิ่งตัวเลขบ่ได้มาเอาความสวยความงามว่าซั่นเพิ่นวางสิล่ะเออคลิปนี้เจ้าซองก็เลย เอาตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งจุใจไปเลยนะคะบาทที่นี้เฮามาเบิ่งความสวยความงามเนาะคุณพ่อคุณแม่สำหรับผู้ใดนะคะที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำเป็นสิวผิวหมองคล้ำผิวบ่มีน้ำมีนวลนะคะผิวแห้งแต่งหน้าบ่ติดนะคะหน้าเป็นขุยเป็นผงทั้งๆที่อายุยังบ่หลายอยู่จังสิเออ อ่าเฮ็ดงานกลางแดดกลางแจ้งบ่เออหรือว่าเฮ็ดงานที่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่กับหม้อไฟบ่นะคะบ่ได้ตากแดดดอกลูกแต่ว่ามันอยู่หน้าเตานะคะแม่อยากได้โตที่มันซอยแม่ได้เห็นนะโตนี่เลยนะคะครีมหน้าใสของเรานี่แหละคุณพ่อคุณแม่นะคะมีส่วนผสมนะคะจากใบบัวบกเป็นหลักนะคะแล้วก็วิตามินอีนะคะสำหรับตัวนี้ ทาแค่กลางคืนอย่างเดียว ยามมื้อเว็นคุณพ่อคุณแม่สิมีครีมของเจ้าของหรืออีหยังจังใดแล้วแต่เลยแต่ว่าตอนกลางคืน แนะนำนะคะให้ทาตัวนี้โบกตัวนี้เข้าไปหลายๆนะคะบ่ว่าหน้าเฮาสิผ่านหยังมาความร้อนความแดดความหมองความคล้ำฝุ่นละอองนะคะแต่ว่าต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่จังมาทามันนะคะล้างหน้าให้สะอาดก่อนบ่แม่นว่าเลิกงานมาแล้วอุ้ยสินอนแล้วหน้าหน้าบ่ล้างเอาไปโบกมันบ่เห็นผลนะคะเราต้องทำความสะอาดใบหน้าก่อนนะคะตอนนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะหนูยังมีแถมให้อยู่สำหรับสบู่เนาะเอาไปซอยให้เกิดอ่าเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะคะตอนนี้เหลืออยู่ห้าท่านที่จะได้นะคะหมดล็อตนี้แล้วจะไม่มีแถมให้แล้วนะคะสำหรับสบู่นะคะให้สำหรับลูกค้าที่ สั่งอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปนะคะสิสั่งจากกระปุกขึ้นไปก็ได้นะคะแต่ว่าต่ำๆนี่สองกระปุกหนูจะแถมไปให้เลยเหลือแค่หาก้อนหาท่านสุดท้ายเท่านั้นนะคะ เป็นสบู่มาร์กหน้าชาโคนะคะทำความสะอาดล้ำลึกนะคะเป็นหยังคือบ่มีแถมให้แล้วหลังจากหาอ่าหาก้อนเนี่ยเพราะว่าเพิ่นสิขายให้หนูแล้วหนูก็ต้องซื้อบาทที่นี่หนูก็สิมีต้นทุนหนูก็เลยสิแถมบ่ได้นะคะตอนนี้มีแถมให้หิบฟ้าวสั่งนะคะคุณพ่อคุณแม่ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่นะคะมีไลน์แอดมานะคะถ้าบ่มีก็โทรมาหาหนูก็ได้นะคะใส่ ครีมของหนูเนี่ยถ้าแค่กลางคืนเนี่ยใช้ติดต่อกันอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปนะคะรับรองว่าเห็นผลลัพธ์แน่นอนนะคะผลลัพธ์ที่ว่านี่ก็คือผู้ใดเป็นฝ้ากะสิฝ้าจางลงเนาะผู้ใดเป็นสิวก็สิสิวลดลงผู้ใดหน้าแบบว่าแห้งๆสิหน้าสิเบิ่งมีน้ำมีนวลขึ้นนะคะหน้าใสนี่บ่ต้องเว้าถึงมันสิใสเห็นไหมคุณพ่อคุณแม่เห็นเลยซองกระปุกนี่ส่องกระจกเบิ่งเจ้าของนี่เอ้าสิรู้สึกสัมผัสได้อุ้ยหน้าคือทรงขาวๆขึ้นแต่ว่าถ้าอยากให้คนท้วงติบ่ สี่กระปุกขึ้นไปนะคะรับรองเลยว่าย่างออกไปบ้านนี่ มีคนทวงแน่นอนว่าไปเฮ็ดหยังมาหนาคือส่งขาวใสขึ้นนะคะรับประกันได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่ารีรออย่ารอช้านะคะติดต่อมาตามเบอร์นี้เลย ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่นะคะโอเคพอแล้วหนูเมียแล้ว เดี๋ยวเก็บแห้งไว้แถบพี่เจนคลิปถัดไปนะคะเพราะว่าคลิปถัดไป กะที่เด็ดคือกันคุณพ่อคุณแม่ฝากไว้เลยนะคะสำหรับเลขโคตรแม่นบนนะคะแล้วก็เลขดับบนพ่อร้อยเอ็ดนะคะมาแล้วนะคะผู้ใดรอคอยอยู่โปรดติดตามชมคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ